สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ ร่วมพูดคุยได้นะคะคำคุณ <laughs> สวัสดีนะคะ แวะทักทายกันได้ค่ะ แวะเมตตาป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะ มีใจดีใจบุญจ้า ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ มีใจดีใจบุญนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ และกดจอกดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยเสกสรรนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีค่ะ ทางยายโม สวัสดีค่ะ เนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านจ้า มาหวนแล้ว มาหอนมาหอนแล้ว จะสว่างแล้ว แจ้งจางปางแล้ว ร่วมพูดคุยได้นะคะ คุณแม่จ้า และเมตตาป้อนผลไม้ออนไลน์ กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยค่ะ ผลไม้ออนไลน์เพื่อปลูกสับปะรด <laughs> โอ้ยเนาะ AI แวะพูดคุยได้นะคะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน ฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ พี่จ๋า และเมตตาด้วยนะคะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน ฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ทำไงครับสวัสดีจ้า สวัสดีสองท่านค่ะยายหน่อยสมใจ <laughs> ยายเอ้ย ข่อยง่วงนอนแล้วนี่ ปันฝันสวัสดีจ้าโอ้ย สวัสดีค่ะ ทำไงจะได้ทานเนาะ ง่วงนอนแล้ว หนาวก็หนาวที่นู่นหนาวไหมเนาะ เออไม่ใช่คนดี100%สวัสดีค่ะ สุรินทร์โอ้ย สุรินทร์หนาวบ่ยายหน่อย ปันขวัญไม่ต้องถามหรอกน่าจะหนาว <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเนาะปันขวัญเนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่ทองม้วนนะคะสวัสดีค่ะ และพูดคุยได้นะคะ เมตตาป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะคุณพี่ค่ะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตาม ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ และพูดคุยได้นะคะและทักทายกันได้นะคะเมตตา ป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะคุณพี่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีหนึ่งท่านค่ะคุณแม่จ๋าแม่ท่านไหนรับชมอยู่เนาะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน เคาะจอกดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตาม ช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะแม่โพธิ์ทองสวัสดีค่ะ พูดคุยได้นะคะและทักทายกันได้ค่ะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ เมตตาคุณยายได้นะคะผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน พงศธรสุดหล่อสวัสดีค่ะ และพูดคุยได้นะคะทักทายได้นะคะเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนอนน้อยสวัสดีจ้า สวัสดีคุณพี่ CONNAN นะคะโอนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า เดี๋ยวพูดคุยได้นะคะทักทายกันได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยนะคะคุณพี่จ๋า ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ VAN นะคะ ESSE นะคะสวัสดีค่ะ ยายปีนะคะ645นะคะสวัสดีค่ะคุณยายปี ร่วมพูดคุยได้นะคะแวะทักทายกันได้ค่ะ ขอเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะคุณพี่จ๋า เมตตายายได้นะคะ สวัสดีทั้ง5ท่านค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ เมตตาด้วยนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะคุณพี่จ๋า สวัสดีค่ะ เชิญละน้ำเนาะทางการจะตวงนะคะคุณพี่คะ แวะพูดคุยได้ค่ะเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะคุณพี่คะ สวัสดีคุณพี่พนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ PAE นะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพูดคุยได้นะคะทักทายได้นะคะ3 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยค่ะคุณพี่ใจดีใจบุญจ้า เมตตา1 ตะกร้า2 ตะกร้าก็ยินดีค่ะ เมตตาด้วยค่ะ อากาศหนาวมากเลยคุณพี่ค่ะ สวัสดีคุณพี่ TAC นะคะสวัสดีค่ะ ร่วมพูดคุยได้นะคะแวะทักทายได้นะ
เช้าด้วยนะคุณพี่ตา มีรอบเช้าอีกรอบหนึ่งก็ตื่นมาก็กินอีกนะคะคุณพี่ตาเนาะ วันหนึ่งหลายรอบนะคะคุณพี่ตานะ
สวัสดีคุณพี่ LEK นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่กินแค่ช่วงนอนนะคุณพี่ตาเนี่ย ถ้าหลับก็คือไม่กินแล้วนะกินเสร็จนี่ก็จะพักผ่อนนะคุณพี่ตา
หมดดึกแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ เนาะ ที่ติดตามเรา แล้วก็เดินทางมา พี่ตาไม่นั่งกันนะคุณสองสามนะ ยายขวัญทำสูตรให้คำคูณนะคุณพี่ตานะ ยายขวัญเคยแอบมาหาคำคูณด้วยค่ะคุณพี่ตา มีรอบหนึ่งแม่ขวัญนั่งไลฟ์อยู่ ยายขวัญไม่รู้มาตอนไหนนะ แม่ขวัญกำลังก้มปากจ้องเห็นแต่เงยหน้าขึ้นมาอุ้ยยายขวัญอยู่ข้างกันแล้วนะ หนูก็ว่าอุ้ยทำไมคำคูณมีสองชื่อนะงงแบบนั้นแม่ขวัญ ตกใจใหญ่เลยนะ ยายขวัญหลุดมาเนาะนะคะคุณพี่ตาเนี่ยคือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสองท่านค่ะ แม่จ๋า เมตตาป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะ คุณ 16ของน้องนุ่นจ้ายาย ห้องนอนแล้วนอนนอน ผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า แวะเมตตาด้วยนะคะ สวัสดีคุณพี่กิมจิจ้า ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะคุณพี่จ๋า ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน เมตตาคุณยายได้นะคะคุณพี่จ๋า เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะคุณยายทรัพย์กมลก็เริ่มขุดดินแล้ว <laughs> คุณยายจ๋าขุดดินแล้วเหรอคุณยาย ไม่ได้เอาโยนสับปะรดให้ทานคุณยายก็จะยืน สวัสดีจ้าพังยายโมสวัสดีนะคะ ร่วมป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายได้นะคะคุณพี่จ๋า ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ สวัสดีจ้าพังยายขวัญสวัสดีค่ะ ลองพูดคุยได้นะคะแวะทักทายได้ค่ะ
คุณค่ะนะโอ้อร่อยเลยค่ะคุณพี่จานะ
ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะคุณพี่จ๋า สวัสดีคุณพี่กรุณาค่ะสวัสดีค่ะ ร่วมพูดคุยได้นะคะคุณพี่จ๋า ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน เมตตาได้ค่ะ คุณควานเริ่มจะง่วงนอนแล้ว <laughs> คุณยายทรัพย์กมลก็น่าจะง่วงแล้วนี่ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งให้ยิ่งได้สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า
ยิ่งให้ยิ่งได้สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า
ร่วมป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้ค่ะ
ป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้ค่ะ
ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ
ผลไม้หนึ่งตะกร้า50ค่ะ
สามตะกร้า100ค่ะ เมตตาได้นะคะ
ตอนเช้าพ่อควานต้องรีบมาทำความสะอาดนะคะคุณพี่จ๋านะ พี่หัวเราะใหญ่เลยพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า
สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า
นะ
พูดคุยได้นะคะทักทายกันได้ค่ะ เมตตาช่องเล็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เมตตาคุณยายได้นะคะคุณพี่ใจดีใจบุญจ้า กินทูนปลาหมูทองสวัสดีค่ะ พูดคุยได้นะคะพี่ใจดีใจบุญจ้า ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะรับชมอยู่นี่ แม่ท่านไหนเนาะแม่จ๋าและเมตตาได้นะคุณยายก็อยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยค่ะ 1 ตะกร้า 50ค่ะคุณแม่จ๋า เมตตาช่องเล็กของเราด้วยค่ะ
ได้นะ จ้าค่ะนะคุณพี่จ๋านี่นะขอบคุณค่ะ คุณพี่จ๋านะ จะให้ข้อความจากตะกร้าคุณเงินเดียวแล้วค่ะคุณพี่จ๋านะ การแบบนี้เงินเดียวนะ
พี่จ๋าอ่อนๆค่ะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
นะ นะคุณพี่จ๋านะ มีการที่ได้นะไม่ทำผลงานนะคุณพี่จ๋านะ นะค่ะที่ นะคุณพี่จ๋าไม่ต้อง อะไรนะก็นะ อะไรก็แค่นั้นแหละเอาไปนั่นไป จ้านะคุณพี่จ๋าขอบคุณค่ะนะ รับเลือกค่ะนะคุณพี่จ๋านะ ค่ะ ขอบคุณค่ะจ้าแดงไทยนะคุณพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ อากาศหนาวแท้ คุณแม่จ๋าแม่ท่านไหนเนาะรับชมอยู่
นะ เงินด้วยค่ะ นะคุณพี่จ๋าด้วยค่ะ นะ ทานจากผลไม้ก่อนนะ นะ จ้าค่ะนะ
สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋า เดี๋ยวทักทายกันได้นะคะ
ให้เยอะๆเลยนะคะ
และพูดคุยได้นะคะคุณพี่จ๋า ฝากเมตตาป้อนผลไม้ออนไลน์กับคุณยายทรัพย์กมลได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ USER นะคะสวัสดีค่ะ น้ำปอนผลไม้ออนไลน์กับคุณแม่ทรัพย์กมลได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้หนึ่งตะกร้า50คะแนน ฝากเมตตา ผลไม้หวานๆให้ยายได้ทานก่อนนอนได้ค่ะคุณพี่จ๋า เมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ยายขวัญ พี่ใจดีใจบุญจ้า เมตตาคุณยายได้นะคะ ง่วงนอนแล้วคุณพี่จ๋า ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ดึกแล้วสับกมลเริ่มจะ หันซ้ายหันขวาแล้ว มนอยากกินหมอมน นี่โยนสับปะรดให้ยายกินก่อนเนาะ แต่ซับมนก็อยากกินแล้วเดี๋ยวกินจากตะกร้าหนึ่งก็น้ำมันเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่ท่านไหนเนาะรับชมอยู่แม่จ๋า แผ่เมตตาได้นะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ ผลไม้เหลือกี่ตะกร้าเนาะ 5 ทุ่มกว่าแล้วฮะ พูดคุยได้นะคะ ทักทายกันได้ค่ะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ พอละมั้ง คุณแม่ สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ เสียงอะไร สวัสดีค่ะ ทรัพย์กมลก็อยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหน้านี่แหละค่ะ สวัสดีจ้ะอิงอิง <laughs> ขยับตะกร้าให้ที่ไหนอิงอิงเอ้ย เด็ก ยายก็ได้แค่สี่ตะกร้าเองวันนี้ <laughs> ไม่มีแม่เลยอิงอิงจ๋า เงียบมากค่ะ เงียบเหงามากเลยอิงอิง สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ เดี๋ยวพูดคุยได้นะคะ ทักทายกันได้ค่ะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของเราด้วยค่ะ เงียบหลายเลย อิ่มๆนะ เดี๋ยวยายจะปิดทางนี้แล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ตรงนี้ค่ะ